พี่น้องคะไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหนวันนี้พระเจ้าทรงรู้ความต้องการของเราขอให้เราที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยความรู้สึกที่ว่าเรารักพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงให้เรามีสันติสุขนะคะพี่น้องขอพระเจ้าที่จะอยู่กับเราในเช้าวันนี้ขอให้การนมัสการคำอธิษฐานหรือพระคำของพระเจ้าที่จะทำให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้นจริงๆในการนมัสการนะคะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราไม่มีใครที่จะรักเราเหมือนพระองค์อีกแล้วนะคะขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราจะร้องเพลงทักทายซึ่งกันและกันนะคะด้วยบทเพลงที่บอกว่าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้าพี่น้องเรายืนขึ้นดีกว่าค่ะ
ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
พระเจ้าเราจะร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะทำท่าด้วยกันนะคะ
ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
อ่าพี่น้องให้เราจับคู่นะคะเราจะรักซึ่งกันและกันและมันเพราะมันมีท่านะคะพี่น้องหันหันหน้าเข้าหากันนะคะ เราไม่ต้องอายผู้หญิงผู้ชายเราคู่กันได้ค่ะเพราะเป็นความรักของพระเจ้านะคะ อ่าเราจะทำท่าด้วยกันทำเป็นไหมเนี่ย ฉันรัก
คุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
เอาเอาอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
เราจะเดินร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะเดินร้องเพลงนี้แล้วไปทั่วทุกคนเลยนะคะ
ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
ของพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าเรารักซึ่งกันและกันนะคะ
ของพระเจ้า ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเ
เอเม น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องด้วยรอยยิ้มนะคะ
ภายในคุณราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรัก
ของพระเจ้าเราจะเดินร้องกลับมาฉันรัก
คุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณราศีของพระเป็นเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
อาเมน ขอบคุณนะคะพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องที่ยังเหงายังคิดว่าไม่มีเพื่อนวันนี้ทุกคนที่เราเดินไปหานี่คือเพื่อนของเราและเป็นเพื่อนที่จริงใจเพราะเรามีความรักของพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีปัญหาเมื่อเรามีความไม่สบายใจคิดถึงพี่น้องของเราที่เราได้เดินแบ่งความรักของเราซึ่งพระเจ้าประทานให้นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะให้พี่น้องสดับฟังพระคำของพระเจ้านะคะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์จะถวายโมทนาพระคุณพระองค์ท่ามกลางประชาชาติข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ความสัตย์สุจริตของพระองค์สูงถึงเมฆข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่เชิดชูเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่เหนือตัวทั่วแผ่นดินโลกขอบคุณพระเจ้าพี่น้องวันนี้เราจะสรรเสริญพระเจ้าทุกชีวิตที่มีลมหายใจอยู่วันนี้เราจะสรรเสริญพระเจ้าค่ะเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าให้เต็มที่ในการนมัสการพระเจ้านะคะ
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเรียงรายทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
ขอให้เราบอกพ่อของเราในเช้าวันนี้ว่าเราจะสรรเสริญพระองค์
เข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระอ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควร สรรเสริญให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกรทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวาย
สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุก
สิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าอีกครั้งหนึ่ง
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกรทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา ปลดปล่อยเราเป็นไทยและชำระภายในด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญาณ
พระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบานขอทรงฟื้นกำลังใจมีกำลังในหัวใจด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์
เชิญพระวิญญาณ
เชิญพระวิญ
ขอให้เราที่จะเปิดใจของเราในการนมัสการขอเราจะเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
ปล่อยเราเป็นไทย
เอเมน
พระภายในด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นในความ
ชื่นบานขอทรงฟื้นกำลังใจมีกำลังในหัวใจด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
สู่เสรีภาพสู่เสรีภาพ
ในองค์พระวิญญาณ
ในองค์พระวิญญาณ
สู่เสรีภาพ
สู่เสรีภาพ
เพื่อนมัสการ
เพื่อนมัสการ
ขอเทลงมา พระสิริพระองค์
สู่เสรีภาพ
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 ในองค์พระวิญญาณ
ในองค์พระวิญญาณ
สู่เสรีภาพ
สู่เสรีภาพ
เพื่อนมัสการ
เพื่อนมัสการ
ขอเทลงมา พระสิริพระองค์
เราจะร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งเชิญพระวิญญาณ
พระวิญญาณ
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา ที่ทุกหัวใจกำลังนมัสการพระองค์ ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ ขอพระองค์ทรงสัมผัสด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเรา
ฮาเลลูยา
ให้ล้นด้วยความชื่นบานขอทรงฟื้นกำลังใจ
มีกำลังในหัวใจ
ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
สู่
เสรีภาพ
สู่เสรีภาพ
ในองค์พระวิญญาณ
ในองค์พระวิญญาณ
สู่เสรีภาพ
สู่เสรีภาพ
เพื่อนมัสการ
เพื่อนมัสการสู่
เสรีภาพเสรีภาพ
ในองค์พระวิญญาณ
ในองค์พระวิญญาณ
สู่เสรีภาพ
เสรีภาพ
เพื่อนมัสการ
เพื่อนมัสการ
ขอเทลงมา
พระสิริพระองค์
สู่เสรีภาพอีกครั้งหนึ่ง
สู่เสรีภาพ
เอเมน ในองค์พระวิญญาณในองค์พระวิญญาณ
สู่เสรีภาพ
สู่เสรีภาพเพื่อนมัสการเพื่อนมัสการ
ขอเทลงมา พระสิริพระองค์
ขอเทลงมา
ขอเทลงมา พระสิริพระองค์
ขอเทลงมา
ขอเทลงมา
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าและให้เราจ้องไปที่พระพักตร์ของพระองค์เพราะเวลานี้พระองค์กำลังจะเทพระพรของพระองค์ลงมาพระองค์ทรงสัมผัสด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เปิดใจของเรารับความสัมผัสด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า
พระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์
ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่หัวใจของเราได้เปิดนมัสการพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่เขาทั้งหลายได้บอกว่าเขาขอสรรเสริญพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวขอบคุณพระองค์ที่เขาบอกกับพระองค์ว่าเขาจะติดตามพระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงสำแดงความรักผ่านทุกหัวใจในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าทำลายเสียเรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์บอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราคิดถึงพระคุณของพระเจ้าไม่มีใครที่จะสละชีวิตของพระองค์เหมือนพระองค์อีกแล้วเพื่อความผิดบาปพระองค์ผู้ไม่บาปแต่ต้องมารับความผิดบาปเพื่อเราทั้งหลายพี่น้องที่รักขอบคุณพระเจ้าวันนี้เมื่อเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าแล้วเราจะไม่เป็นลูกที่ทรยศกับพ่อของเราวันนี้เราจะบอกกับพระองค์ว่าเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังความคิดที่เราจะให้กับพระองค์ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะร้องบอกพ่อของเราในเวลานี้บอกกับพระองค์ว่า เรานมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรา ขอบคุณพระเจ้าเราจะร้องเพลงนี้ถวายการสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะร้องด้วยหัวใจที่ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ พระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ
พระวิญญาณประทับอยู่ใน
ใจ ทรงเคลื่อนไหว
ท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์
และเต็ม
ล้นด้วยไฟ พระวิญญาณ
พี่น้องที่รักจะร้องเพลงนี้ด้วยการเปิดใจบอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งพระองค์จะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราพระองค์ทรงสัมผัสด้วยพระวิญญาณที่จะเคลื่อนไหวในเวลานี้
พระวิญญาณประทับ
อยู่ในใจ
ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ให้เต็มล้นด้วยไฟ พระวิญญาณ
โอ้พระบิดาเจ้าโปรดเจิมเรา เอเมนพระบิดาเจ้าโปรดเจิมหัวใจของเราที่กำลังอ่อนแออยู่ในเวลานี้ที่จะได้รับกำลังจากพระองค์ขอความเชื่อที่จะเติบโตเข้มแข็งด้วยการเจิมด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ เอเมน เจิมใจ
เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ
โปรดเจิมเราร้องหาพระเยซูที่จะเจิมเรา เอเมนพระบิดาเจ้า ลูกของพระองค์ร้องขอการเจิมจากพระองค์ขอพระองค์ทรงนำด้วย
ยิ่งใหญ่ของพระ
ฮาเลลูยา รด
เจิมเรา
เจิม
ใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
พี่น้องที่รักเราจะร้องเพลงนี้ช้าๆไปเหมือนเป็นคำอธิษฐานของเราที่บอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อนมัสการพระเจ้าได้สิ้นสุดใจ เชื่อพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในใจ ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ให้เต็มล้นด้วยไฟ พระวิญญาณ
โปรดเจิมเรา
โปรดเจิ
ใช่
มเรา
โปรดเจิมเรา
เจิมใจ
ให้ฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่กับเรา
ภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
ฮาเลลูยาโปรดเจิมเราพระบิดาเจ้า
โปรดเจิมเรา
เจิมใจของเรา
เจิมใจ
ให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
โปรดเจิมเรา
โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณร้องด้วยความเชื่อ
ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
ร้องด้วยความเชื่อให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
พี่น้องที่รัก ให้เราที่จะใช้เวลานี้นะคะ ที่จะสำนึกมองที่ตัวเราเองเพราะตัวเราเองรู้ดีว่าเราทำอะไรกับพระเจ้าไปบ้างบางคนไม่เคยเอาใจใส่ในการอธิษฐานไม่เคยเอาใจในการอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วความเชื่อของเราจะเติบโตได้ที่ไหนเราเป็นลูกของพระเจ้าวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราทำให้พ่อผิดหวังทำให้พ่อเสียใจ ขอให้เรากลับใจใหม่สำนึก ขอการชำระล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง และบอกกับพระองค์ด้วยความที่เราอยากจะเป็นคนใหม่จริงๆพระองค์พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเราในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระองค์ที่จะทรงมองที่ภายในของข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์จะไม่ ดื้อดึง ที่ข้าพระองค์จะทำตามพระบัญชาของพระองค์ ข้ายอมฟังพระองค์ทุกสิ่งพระบิดาเจ้าความผิดบาปที่มีอยู่ขอพระองค์ทรงชำระให้กับข้าพระองค์ บางครั้งเนื้อหนังของข้าพระองค์ยังดึงข้าพระองค์ให้หลงจากทางของพระองค์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาข้าพระองค์โดยที่จะชำระข้าพระองค์ให้สะอาดให้สมกับที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อข้าพระองค์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์จะทรงทำการนั้นให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่เราจะหันหลังกลับให้กับความผิดบาปทั้งหมดแต่เราจะเริ่มต้นกับพระองค์ด้วยผลแห่งพระวิญญาณเก้าอย่างนั้นจะอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักข้าพระองค์เชื่อว่าพี่น้องทุกคน พบเจอปัญหา พบเจอสิ่งที่เราผิดหวังมากมาย แต่วันนี้เรามาอยู่กับพระเจ้าที่นี่ พระองค์ได้ท้าทายเราพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเราและเป็นความช่วยเหลือ ในยามที่เรายากลำบากพระองค์อยู่กับเราที่นี่พี่น้องที่รักเพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เราจะต้องกลัวอีกต่อไปถึงแม้ว่าโลกนี้จะมีสิ่งอะไรมากมายเปลี่ยนแปลงไปแต่พระเจ้าของเรายังเหมือนเดิมรักเรายังไงพระองค์ยังรักเราเหมือนเดิมขอบคุณพระเจ้าเพลงนี้ขอให้เป็นกำลังใจที่พระเจ้ามอบให้กับทุกคนที่จะต่อสู้กับโลกนี้อีกต่อไปนะคะเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยขอให้ทุกทุกคนได้รับกำลังใหม่จากพระองค์จากบทเพลงนี้มีความหวังใหม่ในพระองค์นะคะ
เป็นกำลังของเรา ทุกคน
นี่คือการปลอบประโลมของพระองค์
เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจ พระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นความทรงทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์
บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่กลัว
เราจะไม่
ใช่แล้วพระบิดาเจ้านี่คือคำพูดของเราที่บอกความมั่นใจว่าเราจะเชื่อในพระองค์และไว้วางใจในพระองค์
แม้มีอันต
ถึงแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเราจะไม่กลัว เราจะ
ไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา
เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง พี่น้องท่านใดคิดว่าอ้างว้างหรือเหงาเศร้าใจ เรายังมีพระองค์สถิตอยู่กับเราแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีความอบอุ่นในพระองค์ ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์เมื่อเราได้ร้องเพลงบทนี้แล้วทำให้เรามีความหวังทำให้เราไม่กลัวอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ฮาเลลูยา
พระเจ้า ทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์
ยกเสียงของเรา
เราจะไม่กลัวแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย
ใช่แล้ว
เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา
บอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งเราจะไม่กลัว
เราจะไม่กลัว แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา
เราจะไม่กลัวสิ่งใด
เราจะไม่กลัว สิ่งใด
เราจะไม่กลัวสิ่งใด
เราจะไม่กลัว สิ่งใด
พี่น้องที่รักขอให้บทเพลงที่เราได้ร้องไปเมื่อสักครู่ ขอให้เป็นสิ่งที่เราได้คิดว่า เราได้ไว้วางใจกับพระเจ้า เราจะอยู่กับพระองค์ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา ถึงแม้สถานการณ์บางครั้งอาจจะตกต่ำ บางครั้งอาจจะเจอสิ่งที่พระองค์จะทดลองเราแต่วันนี้พระองค์บอกว่าพระองค์จะเป็นกำลังเป็นที่ลี้ภัยให้กับเราขอบคุณพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ สำหรับบทเพลงสำหรับคำอธิษฐานที่เราได้ร้องบอกกับพระองค์ในเช้าวันนี้พระองค์ทรงรับรู้ถึงความรู้สึกทุกหัวใจที่ได้บอกกับพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาพี่น้องบางคนอาจจะมีความทุกข์ภายในจิตใจบางครั้งเขาอาจจะพูดให้เราฟังไม่ไม่ได้แต่วันนี้ขอให้เขาที่จะได้รับการประเล้าประโลมในจิตใจของเขากับพระองค์ขอพระองค์ทรงเป็นเพื่อนที่เข้าใจเขาบางคนอาจจะมีปัญหาการเงินมีหนี้สินที่อาจจะเป็นกำลังที่เกินกำลังของเขา แต่พระองค์ทรงบอกว่าเราพระองค์จะทรงเลี้ยงดูเขา พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเขาพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับเขาข้าพระองค์ขอฝากพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนไว้กับพระองค์พระบิดาเจ้าและช่วงเวลาจากนี้ไปที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะแบ่งปันคำพยานหรืออาจจะมีคำ หนุนใจไม่ว่าจะเป็นเพลงพิเศษขอให้เป็นที่เสริมสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันและขอให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมนให้เราหันไปบอกพี่น้องข้างๆขอพระเจ้าอวยพรนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะเราเป็นพี่น้องกันเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระองค์ ขอพี่น้องนั่งลงค่ะ ค่ะวันนี้